สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราห่างหายจากการทำ YouTube กันท่องเที่ยวตามวัด
เฮ้อหาย หายไปนานเลย
คือวันนี้จะพามาวัดวัดหนึ่งอะค่ะ เป็นชื่อวัดอ่ามณี มณีวงศ์
วัดมณีวงศ์
อยู่นครนายกอะค่ะ
ใช่
ที่เขาบอกว่าวัดนี้สวย คือเราชอบคือวัดที่สวยอะล่ะค่ะ เขาบอกว่าเป็น วัดมีถ้ำพญานาคด้วยค่ะ เราก็เลยจะลองไปดูว่า เออมันเป็นยังไงสวยยังไง เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมติดตามชมกันนะจ๊ะ
หาย หายไปนานนะหน้าบวมขึ้น
นี่ไม่ได้บวมอ้วนตั้งแต่เกิด โอเคค่ะ
ไป
จ้า เดี๋ยวตามไปดูกัน
อ๋อ ก็จะมีผ้าแดง
มีธูปมีผ้าแดงให้เขียนชื่อ
ให้เขียนชื่อ
ชื่อนามสกุล อันนี้เขียนแบบให้ครอบครัวได้ไหมคะ หรือต้องชื่อตัวเอง ครอบครัวก็ได้ใช่ไหมคะ อ๋อ ดวงกับไฉเซียงเอียะเสร็จแล้วเรื่องโชคลาภเงินทองนะคะ เดี๋ยวมี signature ที่นี่ก็คือเซียมซี เดี๋ยวไปเสี่ยงเซียมซีกัน
ไปเสี่ยงเซียมซี นี่ เอาเลย <laughs>
ใหญ่มาก
ไหนเขาลองทำมั่งเนี่ย
โอเค ได้อะไร
เลขแปด
เลขแปด
ในเลขแปดออกมาอันหนึ่ง เดี๋ยวเอาอีกหนึ่ง เขาให้เข้ากันกัน หนึ่ง งวดนี้มีแปดหนึ่ง ครับผม
เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระในโบสถ์อีกรอบหนึ่งแล้วก็ไปเมืองบาดาล
ใช่ ไป
ไป
ตามมาเลย
ไป เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันก่อน
ใช่
พี่เขาบอกว่าถ้าเดินไปซ้ายมือถ้าเจอควายธนูสองตัวเราไปไหว้พระก่อน
อืม ต้องสองตัวเท่านั้นนะ เจอควายธนูแล้ว ควายธนูสองตัว
ป้าชุดไหนจ้าชุดไหนชุดละหกสิบบาท
เอาเอา
สองคนต่อหนึ่งชุดได้อยู่
อ๋อ
พอหลวงพ่อปางเลไลแล้วก็ บริวารหลวงพ่อปางนะจ้าลูก นี่มีลิงกับช้างเป็นบริวารนะจ๊ะ โอเค เดิมเลยคนแรกเลย
ไป
ยกไปเลยค่ะ เอาป้าเพิ่มดอกไม้ให้ชุดนึง
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
ไปเลย
ตรงไปเลยนะจ๊ะตรงไปเลย
อ๋อ
เรียนมาหลวงพ่อจุด
เทียนมา อันนี้ก็จะมีกล้วยมีอ้อยมีน้ำแดงแล้วก็มี
เรียก ช้าง
ของช้างอันนี้ก็คือของลิงอ๋อบริวารด้วย
ใช่กับลิง
นี่เราถวายบริวารนะ
จ้ะถ้าเป็นประจำวันเกิดวันพุธกลางคืนก็ต้องท่องตามนี้แล้วอธิษฐาน
อืม
นะจ๊ะ
จ้า
สองฝั่งแบ่งเรา
มาทาง
คุณจะขออะไรขอได้เลยนะคะศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
อันนี้ศักดิ์สิทธิ์เรื่องทุกอย่างเลยค่ะ
การงานการเงินครอบครัว
อ๋อ โอเค
หน้าที่การงานได้เลยจ้ะ
ครับผม ปางเลไล
พระปางเลไลเราก็จะมีบริวารก็จะมี
ก็จะมีช้างมี
ลิงและช้าง
เป็นบริวาร
ที่ ที่ของที่เราถวายก็เมื่อกี้ก็จะมีกล้วยมีอ้อย ไป
สวยเนี่ยสูงเท่าไหร่
ไป อันนี้ถวาย
แปดร้อยจ้ะ
อ่ะถวายถวายแค่นี้ใช่ไหมคะ
จุดเทียนยังคะ
จุดเทียนแล้วก็
แล้วก็
เปิดน้ำแดงถวายเลย
เปิดน้ำแดงถวายใส่หลอด
เจ๊หมูจะทานค่ะ ทานพูดมาหมดแล้วหมดแล้วต้องสั่ง ไม่ด้วยนะต้องสั่งล่วงหน้า แล้ว
อันนี้อ่าใช่ อ่ะไป
เที่ยวลงรอได้เลยครับ
ติด
เอาเอาคนละ สมบัติเยอะๆแบบป้าฟัง
อันนี้เจ้าแม่ตะเคียน
ใช่ขอสมบัติใส่กระเป๋ากลับบ้านแล้ววางสมบัติไว้ แล้วก็โกยใส่กระเป๋าลงกลับบ้าน เอาโกย กระเป๋าตังค์เอาออกมาสิ
กระเป๋าตังค์
อ๋อ
<laughs> อ่ะโกย
แล้วก็คุย
เปิดกระเป๋าตังค์ออกมาแล้วก็ลูกใส่กระเป๋าเราอย่างนี้
อ๋อครับผมขอให้ผมมีมีโชคมีลาภมีสมบัติเยอะๆเหมือนพระพัง
สมบัติเยอะๆเออ ออกมาด้านนี้อีก ขอแม่นะขอแม่ทรงนำก่อน จะลงเอาแต่นี้อันนึงนั่น
ไปในฝาคือฝา
เอาหยิบเลยอันนึง หยิบเอาไปเลยลูกอันนึงนั่นแหละอันหนูไม่ขอเหรอ
อ่าเหรอคะ
ขอได้ทั้งสองคน
<laughs> ถ้า ถ้าป้าไม่แนะนำหนูก็
แล้วแต่ใครจะมีโชค
<laughs> อ่ะเขาบอกว่าเขาขอได้สองคนนั้นเดี๋ยวเขาขอมั่ง
ขอแม่คนดังก่อนนะ
นะ
ถึงไหนครับ
ไปขอให้ปังๆวันนี้
อันนี้คือ
บอกมาให้เขา
สาธุสาธุลูกขอให้ โชคดีนะคะขอให้โชคดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ปังปังเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ใจดีจังเลย
พอดีเรามาแล้วฝนตกอ่ะ พี่เขาใจดีมากวาดน้ำให้เรา
ครับ
น่ารัก
แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งเพราะว่าบันไดแรกนี่ต้องเอา
ครับกลัวลื่น
ใช่ใช่กำลังสวรรค์กำลังจะสวยแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวข้างบนมันลื่นข้างบนมันลื่น
ได้ค่ะพี่ขอบคุณค่ะ มาเดี๋ยวหนูค่อยๆไปเกรงใจ
ขอบคุณนะครับ
ไม่เป็นไรกลัวลื่นกลัวลื่น
ขอบคุณครับ
จ้า อย่าไปเดินเดินทางนี้ลูกอ่าเดินฝั่งนี้ฝั่งเดียวเลยขอฝั่งนั้นน้ำมันจะขัง
อุทยานปฏิบัติธรรมผัดไทยนเรศวร สวยนะ สวย เหมือนทางขึ้นสวรรค์ก็จะมีพญานาคมีเทพ
แล้วก็จะมีเทพนมคอยต้อนรับ สองข้างทาง
อืม
แค่นี้เองนะก็เป็นสวรรค์แล้ว
อันนี้เรากำลังจะไปที่ถ้ำวังวังนาคานะครับวังนาคาถ้ำพญานาคที่นี่ เขากำลังบูรณะ อืม ครับผม
เรากำลังจะเข้า วังพญานาคกันนะครับทุกคนเนี่ย
ถ้ำนาคา
ถ้ำนาคาเดี๋ยวเรา ตามกันมาเลยปะ อันนี้เดินถอยหลัง <laughs> ไปครับไป ไปเลย เข้าไปข้างในกันครับ โอ้ สวย
ไปหาชุดไหว้พระก่อน อันนี้ก็จะมี มีพี่แนะแนะนำนะคะเพราะถ้าคนมามาครั้งแรกจะไม่รู้
เหมือนเราเลย
<laughs> จะมีพี่แนะนำให้
อันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างใน
ถ้ำนาคาแล้วนะคะ
อันนี้เขาเพิ่งกำลังจะสร้างสร้างยังไม่เสร็จ
อ่าค่ะกำลังบูรณะอยู่ แต่ก็สวยอยู่นะ ถ้าเสร็จเราคงสวย มากกว่านี้อะค่ะ
งั้นเดี๋ยวเข้าไปข้างใน
อันนี้เขากำลังบูรณะอยู่
อืม เขากำลังสร้างก็คือว่ายังสร้างไม่เสร็จนะครับ
อืม ถ้าเสร็จน่าจะสวยนะดัง
อ๋อ
ถ้าเสร็จแล้วน่าจะสวยมากอะ
สวยสวย
สวยมาก
ข้างในน่าจะเป็นองค์พระแน่เลย
อืมองค์พระ
กำลังจะสร้าง
องค์พระน่าจะหล่อเสร็จแล้วล่ะ แต่เหมือนว่าจะเอาบริเวณนี้รอบๆก่อน สวยอะ
เดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน
อันนี้เขาเพิ่งทำทำ ก่อนจะเสร็จ เดี๋ยวตอนเสร็จแล้วเราน่าจะมาอีกรอบ ไหว้พระ และได้เหรียญที่ระลึกมา อันนี้สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์
แล้วของเขาอ่ะ
อ่ะ
ของวันเสาร์ล่ะ
เอาวันอาทิตย์ไปก่อนแรงกว่า สำหรับ
ครับผมสำหรับวันนี้เราก็จะมาขอจบคลิปในถ้ำนาคานะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม
แล้วก็ มาสักการะกันเยอะๆนะคะ ถ้าวันนี้แบบว่าบูรณะเสร็จแล้วจะสวยงามมากเลยค่ะ ในบริเวณถ้ำนะคะ
ค่ะ
เพราะที่เข้าไปเนี่ยคือก็สวยอะค่ะ
ก็ก็สวยมากเลยแหละก็ถ้าเสร็จก็คงสวยอ่ะก็เดี๋ยว
แนะนำให้เพื่อนๆมาด้วยนะคะ อยู่นครนายกค่ะ ไม่ไกลมาด้วยนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปหน้าดูซิว่าเราจะไปวัดไหนกัน ช่วงนี้ต้องการวัดเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ <laughs> บ๊ายบาย
ไปแล้วครับไปแล้ว